โอเค สวัสดีครับ วันนี้ กลับมาพบกับช่อง Toon Bluetamp นะครับ มีของใหม่มาป้ายยาอีกแล้ว เป็นคลิป Unbox เป็นเครื่องคั่วแบบ Sample Roast ตัวนี้จะเป็น kaffelogic นะครับของ Benchtop Coffee Roaster นะครับ รุ่น Nano เซเว่น นี่เอาจริงๆได้มาประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยแกะเลย ก็เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันก็จะงงๆนิดนึงเนาะเพราะว่าเอาจริงก็เราก็ยังไม่เคยแกะเดี๋ยว ค่อยๆทีละ part ปึ๊บ อ่าอ่ามีคู่มือ นะ แล้วก็อ่านี่ นี่ กล่องก็แบบจัดมาแบบสวยงามเลยเนาะ โอเค เออเขาทำกล่องมาดีว่ะ อ่า นี้ นะอันนี้น่าจะเป็นตัวเครื่องอ่า แต่ว่าเมื่อกี้ที่ยกมาข้อดีอย่างหนึ่งที่แบบเห็นได้จากการยกมาเลยก็คือน้ำหนักเบานะ รู้สึกจะน้ำหนักประมาณ สามจุดห้า โล ถือว่าสะดวกมากในการ พกพาไปไหนอะไรเงี้ย อ่า อันนี้เป็นอ่าที่ตวงกาแฟ ตัวนี้เป็น อ่า ยู เอส บี ที่เอาไว้อ่า create profile แล้วก็อ่า set profile เข้ากับเครื่อง เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีหน้าจอ จะใช้งานผ่านระบบคอม โน้ตบุ๊กหรือว่าใช้ได้ทั้ง Windows และ MacBook นี่ โอเค ก็มีแค่นี้เอง ในกล่องมีอุปกรณ์อยู่ ห้า ชิ้นเอง ตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่องคั่ว อ่า ตัวนี้เป็นตัว อ่า เราจะใส่เมล็ดเข้าไปตรงนี้ นี่ อ่า นี่ใส่เมล็ดเข้าไปตรงนี้ แล้วตัวนี้ก็ประกอบเข้าไปตรงนี้ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวดูด chaff ขึ้นมาเวลาเราคั่วมันก็จะคั่วหมุนอยู่ในนี้ แล้วก็ chaff ก็จะดูดขึ้นมา แล้วก็ค่อยเอา chaff ไปทิ้งในนี้นี่ โอเค ก็ดูง่ายๆเนาะะต้องบอกก่อนว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของประเทศ newzealand เนาะก็เป็นเครื่องคั่วแบบตัวเล็กๆอะไรเงี้ยเหมาะสำหรับคนที่อยากคั่วกาแฟกินเองที่บ้านอ่า capacity ก็คั่วอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมเนาะแต่ว่าจากที่ได้ดูบริษัทเขารีวิวอย่างเงี้ยก็ไซส์ที่เขาแนะนำจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ว่าเนี่ย capacity เนี้ยกำลังดี เขาเคลมว่าประมาณ สี่ batch ต่อ หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือ batch นึงก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีเนาะกว่าจะเอาเม็ดกาแฟออก หรือว่าอาจจะรอ heat ความร้อนอีกครั้งหนึ่งก็เขาเคลมว่าประมาณ หนึ่ง batch ประมาณเสร็จก็ประมาณ สิบห้า นาที อ่าหนึ่งชั่วโมงได้ สี่ batch อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดูเนาะก็อันนี้เสียบปลั๊กละ สวิตช์เปิดปิดอยู่นี่ on off ส่วนด้านหลังนี้จะเป็นที่เสียบ ยู เอส บี อ่า ยู เอส บี ก็คือเอาไว้ใส่ add profile ใส่เข้าไปในเครื่องเนาะแล้วก็ตัว ยู เอส บี เนี้ยสามารถเอาไปต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ adjust profile ได้ จะมีอ่าเป็นกราฟอยู่ในนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วเดี๋ยวจะลองทำให้ดูเนาะอ่าอันนี้เรามาเปิดเครื่องก่อนอ่าพอเปิดเครื่องเสร็จอ่าหน้าจอดิจิตอลตรงนี้ก็จะขึ้น คือ ตัว kaffelogic เนี่ยเขาจะมีโปรไฟล์ standard มาให้ สิบสอง โปรไฟล์ แล้วก็เราก็สามารถ create เพิ่มจากตัว ยู เอส บี ในโปรแกรมได้อีก จนกว่า Memory ใน ยู เอส บี นี้จะเต็มมาแหละ ก็ใช้งานง่ายๆประมาณนี้เนี่ย นี่ก็พร้อมคั่วแล้วเนี่ย อันนี้เป็น ready แอล หนึ่ง เป็น light roast เนาะแล้วก็มีแบบ อ๋อมีหลายโปรไฟล์เลยก็ขยับเลื่อนไปอะไรเงี้ย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทำ full review คั่วให้ดูอีกทีนึง อันนี้เป็นการ unbox ก่อน เพราะว่าก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันต้องบอกตามตรงอ่าโอเค แล้วก็ ส่วนราคาตอนนี้ มีผู้นำเข้ามาขายแล้ว เป็นตัวแทนประเทศไทยก็ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะ แต่ว่าตอนนี้ทำโปรโมชั่นอยู่รู้สึกจะราคาลดเหลือ สามหมื่นแปดพัน ก็ลองทักถามเข้าไปได้ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใน description แล้วกันว่าอันนี้ซื้อได้ที่ไหนอะไรเงี้ยเผื่อใครสนใจจะลองซื้อไปเล่น เพราะว่าเดี๋ยวนี้ พี่เห็นหลายๆคนอ่ะนิยมแบบว่าเครื่อง home roasting แล้วก็แบบเหมือนอยากจะเป็น home roaster หรือว่า ชอบเล่นเครื่อง sample roast อะไรเงี้ยส่วนตัวพี่ก็มีหลายอันนะมี roast ที่ได้ทำคลิปออกไปคราวที่แล้ว แล้วก็มีอีกาวะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่น่าสนใจอะไรเงี้ยพี่ชอบตรงที่ว่าน้ำหนักมันเบา สมมุติว่าเราไปขึ้นดอยหรือว่าไปต่างประเทศไปไปฟาร์มไปอะไรเงี้ย ตัวนี้น่าจะเหมาะกับ roast เพราะ roast มันจะหนัก อันนี้แค่แบบสาม สามจุดห้า โลเองขึ้นขึ้นเครื่องบินสบายเลยอะไรเงี้ย อ่ะก็เดี๋ยว พามาดูตัวแอปพลิเคชันในในคอมพิวเตอร์นิดนึงเนาะ ก็จริงๆ อันนี้ดาวน์โหลดได้ง่ายๆเลย ก็คือดาวน์โหลดในในเว็บ kaffelogic อ่าเดี๋ยวพี่ลองเปิดให้ดู อ่านี่มาดู kaffelogic dot com home support แล้วก็ดาวน์โหลดเนาะ สามารถใช้ได้ทั้ง Apple แล้วก็ Windows แล้วก็ดาวน์โหลดง่าย แล้วก็ติดตั้งไม่ยากประมาณ สาม นาทีก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตัวแอปพลิเคชันเนาะ ก็ตัวแอปพลิเคชันก็เป็นแบบนี้ครับ ก็คือเราสามารถพอดกราฟได้เลยว่ายังไงอะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆมันมีให้เล่นหลายอย่าง แต่ว่าเดี๋ยวพี่ลองเล่นดูก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวจะมาคั่วโชว์เนาะว่าเออเฮ้ยใช้ดีไหมรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวมาว่าอีกที วันนี้เหมือนเป็นการ unbox แล้วก็ spoil นิดๆว่ามันทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย แต่ที่บอกว่า พี่ว่าราคา ประมาณ สี่หมื่น บวกลบประมาณนี้เราสามารถซื้อมาเล่นที่บ้านได้ มาฝึกคั่วได้ หรือว่าเราเราสามารถที่จะเขาเรียกอะไรอะคั่วกาแฟ ให้พอกับที่เราทานได้อะไรเงี้ยบางทีเราซื้อมาแบบถุงหนึ่งสองร้อยกรัมสองร้อยห้าสิบกรัมบางทีเราทานไม่หมดเพราะว่าเราอยากทานหลายๆแบบอะไรเงี้ยพอโลกปัจจุบันเนี้ยนะปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยคนก็แบบอยากจะคั่วเองชิมเองทานเองอะไรเงี้ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะอ่าแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกอยากจะแบบซื้อจากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ ไปซื้อตามโรงคั่วได้หรือมาซื้อของพี่ก็ได้อ่าอย่างของพี่ก็เข้าไปที่ Shopee แล้วก็ bluetampcafe เนาะก็เข้าไปเลือกเมล็ดได้ก็ส่วนใหญ่ก็ไซส์ประมาณสองร้อยกรัมอะไรเงี้ยไม่ได้หนึ่งโลหรือห้าร้อยกรัมที่มันเยอะมากก็วันนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปหน้าเดี๋ยวพี่มาคั่วโชว์แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรจะถามก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยพี่อ่านทุกอันอยู่แล้วแล้วก็วันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับคลิป unbox หรือว่าคลิป แบบว่าป้ายยาเนาะก็ประมาณนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยถ้าเกิดว่า ชอบคลิปนี้หรือถ้าไม่ชอบก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่าเออจะได้ปรับตามที่น้องๆชอบวันนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อน เดี๋ยวพี่จะยกอันนี้ปิด อ๋อสีเริ่มเปลี่ยนแล้วโอ้แชมป์เริ่มฟุ้งแล้ว